I would like to order hot chocolate.
Hot chocolate. Hot chocolate. Whipped cream. Whipped cream. Hot chocolate whipped cream.
หากสื่อสารกับบาริสต้าหรือนักชงกาแฟเป็นภาษาอังกฤษ เมนูโปรดที่สั่งไว้จะถูกเพิ่มไซส์ให้ฟรี นี่เป็นความพิเศษของร้านขายเครื่องดื่มในศูนย์การเรียนรู้อาคารเรียนรวม ที่ทางมหาวิทยาลัยศรีนครินทรวิโรฒตั้งใจเปิดพื้นที่ให้นิสิตได้ฝึกภาษาอังกฤษในชีวิตประจำวัน โดยมีรางวัลเล็กๆ น้อยๆ เป็นกำลังใจ อย่างศิรดามหาพีรางกูล เรียนเอกภาษาจีนก็จริง แต่ไม่คิดทิ้งภาษาสากล มองว่าวิธีนี้ช่วยให้ได้ใช้จริง โดยไม่ต้องไปถึงต่างประเทศ
But no other man's gonna do. So I'm saving all my love for you.
เสียงใส ๆ ในสำเนียงต่างชาติเป็นที่ยอมรับตั้งแต่อยู่บนเวทีประกวดร้องเพลง The Voice แต่เกรซกุลิศราสกุลรัตน์บอกว่าการสนทนาภาษาอังกฤษของเธอกลับตรงกันข้าม เพราะการร้องเพลงสากลเลียนเสียงกันได้ แต่การสนทนาใช้ทักษะมากกว่า
การร้องเพลงอ่ะคือการที่เราอ่ะ จำ เนื้อมาแล้วเราก็เอามาแบบ สื่อสารให้คนอื่นเขาฟังแบบว่าเหมือนเราเป็นการให้ฝ่ายเดียวไม่ได้มีคนโต้ตอบกลับมาใช่นั่นก็คือแบบว่าจริงๆแล้วการสื่อสารคือมันต้องโต้ตอบกันนะคะการที่เราจะแบบ พูดเป็นภาษาอังกฤษได้เนี่ยเราต้องฝึกด้วยตัวเองก็คือแบบเราต้องไปในสถานที่จริงต้องไปพูดกับเขาจริงๆ
บางทีเราอยู่ในห้องเรียนเราพูดประโยคประโยคนึงขึ้นมา มันเป็นแค่อะไรที่เป็นสมมุติ แต่ว่าอันนี้คือได้ใช้จริงสั่งปุ๊บได้กินจริง ๆจ่ายตังค์
เมื่อกี้
เป็นการทดลองปฏิบัติจริงอะค่ะ เหมือนเราไปต่างประเทศแล้วก็ไปสั่งที่นั่นค่ะ
เมื่อกี้ทำอะไรบ้างน้องเกลตอนไปสั่ง
เมื่อกี้ก็เดินไปที่เคาน์เตอร์แล้วก็สั่งมัทฉะเป็นภาษาอังกฤษ
ยังไงคะ
ค่ะ ก็บอกว่า I would like to order Nishio matcha green tea
แล้ว คน
in medium size. <laughs>
Hi, may I help you?
No.
Why?
Kidding
อ๋อ
<laughs> ล้อเล่นค่ะ
อ๋อคนไทยนะคะพูดไทยได้ค่ะคุณผู้ชมคะก็ทำให้เห็นค่ะว่าคนที่มาเป็นพนักงานที่นี่เนี่ยก็จะต้องมีพื้นฐานภาษาอังกฤษอยู่เหมือนกันเพราะว่าไม่ใช่แค่การขายของเท่านั้นแหละแต่ว่าเป็นเหมือนครูคนหนึ่งนะคะของเหล่าลูกค้าที่มาซื้อของรวมถึงนักศึกษาด้วยแต่ดิฉันแอบเห็นว่ามีตัวช่วยนะคะนี่ค่ะ สคริปต์เหรอคะคุณเมย์
ใช่ค่ะสคริปต์
มีทำไมคะ
ก็ มันจะมีศัพท์บางตัวอย่างเงี้ยค่ะเป็นเฉพาะทาง
ของกาแฟ
ใช่
อย่างเช่น
อย่างเช่นคำว่า strong อย่างเงี้ยค่ะ
ค่ะ
ทางทั่วไปก็จะคิดว่าแปลว่าแข็งแรงอ่าฮะแต่จริงๆแล้วในทางกาแฟเนี่ยก็จะมี คำแปลอีก
แต่ว่า
ก็คือแปลว่าเข้ม
เข้มอ๋อ
รสชาติเข้ม
นั่นก็เหมือนกับว่าทำให้เหล่าพนักงานเนี่ยได้ฝึกภาษาอังกฤษไปในตัวด้วยเหมือนกันค่ะ
กว่าจะเป็นร้านเครื่องดื่มให้นิสิตได้ฟุดฟิดอังกฤษกันอย่างสนุก ก็อาศัยความร่วมมือระหว่างมหาวิทยาลัยและภาคเอกชน คัดกรองพนักงานที่สื่อสารภาษาอังกฤษได้ดี และมีห้องฝึกฟังพูดอ่านเขียนกับโปรแกรมคอมพิวเตอร์ที่อยู่ติดกัน หวังให้กระบวนการเรียนรู้ได้ผลลัพธ์มากกว่าการเรียนการสอนแบบท่องจำ
Fill in your name and address.
จากการที่บังคับลงโทษเป็นการให้สมัครใจแล้วก็ให้รางวัล แล้วก็มีร้านขายกาแฟอยู่ที่อาคารเรียนรวม ถ้าใครสั่งกาแฟเป็นภาษาไทยเราก็ให้ราคาปกติ
ค่ะ
แต่การให้สั่งเป็นภาษาอังกฤษแล้วได้ราคาลดพิเศษกำลังตอบปรัชญาเรื่องการเรียนรู้โดยความสมัครใจและได้รางวัล แทนการเรียนการสอนแบบบังคับแล้วก็ลงโทษ
ค่ะ
อันนี้ก็คือแรงบันดาลใจที่อยากจะพลิกนวัตกรรมของการเรียนภาษาอังกฤษให้ฉีกแนวไปจากแบบเดิมๆ
เกือบ2 สัปดาห์ที่เปิดร้าน นิสิตให้ความสนใจแวะเวียนมาฝึกพูดกันไม่น้อย ในอนาคตยังมีแผนเพิ่มภาษาอาเซียน เช่นภาษาเมียนมาและบาฮาซามาลายู ให้ได้ฝึกสั่งเมนูเป็นภาษาเพื่อนบ้าน ต้อนรับประชาคมอาเซียนปี 2558 กริษฐาดีมี ThaiPBS รายงาน